เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช 5 ธันวามหาราช วัดไทย Los Angeles จัดให้มีงานวันพ่อแห่งชาติตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มโดยการทำบุญใส่บาตร การบริการตรวจสุขภาพฟรี จากคณะแพทย์และพยาบาล จากโรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นเป็นกิจกรรมของโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทย มีการแสดงนาฏศิลป์และดนตรีไทย
เรียกว่า
แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งด้วยค่ะบีบีงานสัปดาห์ค่ะ
การมอบรางวัลพ่อดีเด่นประจำปีนี้ให้แก่ผู้ปกครองและชุมชนชาวไทย
เห็นตลอดเลยจนเรียกว่าจำหน้าได้ แล้วก็มือไม้อ่อนด้วยครับ เจอใครไหว้หมดเลย
ค่ะเป็นคุณพ่อลูกสามนะคะสามสาว
<laughs> สาม ครับ แฝดสองแล้วก็เดี่ยวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่คนเล็กนี่ดูโตกว่ารุ่นพี่นะคะ
และในส่วนของตอนเย็นนั้นจะเป็นการจัดงานโดยสถานกงสุลใหญ่นคร Los Angeles ร่วมกับวัดไทยแห่งนี้ ชุมชนชาวไทย สมาคม ชมรมต่างๆนะคะ รวมถึงชุมชนชาวไทยจะมาร่วมใจกันที่ลานวัดแห่งนี้เพื่อจุดเทียนชัยถวายพระพร ขับร้องเพลงสดุดีมหาราชา และเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ครับวันนี้ก็ 2 ธันวาคม 2555 นะครับ ก็ให้ท่านเห็นถึงบรรยากาศของงานที่วัดไทย Los Angeles นะครับ ซึ่งเป็นวันซึ่งเราได้ร่วมกันนะครับ สถานกงสุลใหญ่วัดไทย แล้วก็ทางสมาคมต่างๆ ชุมชนไทยใน Los Angeles ร่วมกันในการที่จะ จัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ ถวายพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ในงานนี้ก็จะเห็นถึงว่ามีการเปิดร้านอาหารต่างๆนะครับ ในการที่ให้คนมา รับประทานกันฟรีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นในช่วง เย็นๆนะครับ เราก็จะมีพิธีในการจุดเทียนนะครับถวายพระพรชัยกับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ นี้ก็แสดงถึงความพร้อมเพรียงกันนะครับของชุมชนไทยที่นี่ถึงแม้ว่าในช่วงเช้าจะฝนตก ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ในช่วงบ่ายๆนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เรา ก็หวังว่าคนจะออกมากันพร้อมเพรียงนะครับ
เวลา 15 นาฬิกา สถานกงสุลใหญ่นคร Los Angeles ร่วมกับวัดไทย Los Angeles สมาคม ชมรม และชุมชนชาวไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จัดให้มีงานเทิดพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในวโรกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุ 85 พรรษาในปีนี้ โดยกงสุลใหญ่นคร Los Angeles เจษฎากตะเวทินเป็นประธานในพิธี มีการวางพานพุ่มโดยคณะองค์กรของภาครัฐ สมาคมและชมรมต่างๆ
และถวายพระพรชัย
การอ่านอาศิรวาท การรำถวายพระพร และการจุดเทียนชัยถวายพระพร ขับร้องเพลงสดุดีมหาราชา และสรรเสริญพระบารมี ท่านผู้ชมคะนี่คือภาพบรรยากาศของชุมชนชาวไทยในนคร Los Angeles นะคะจากทุกชมรมทุกสมาคมทั้งองค์กรของภาครัฐที่มารวมตัวกันที่ลานวัดไทย Los Angeles วันนี้มีการจุดเทียนเพื่อที่จะขับร้องเพลงสดุดีมหาราชาและสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ในการนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ ณ นคร Los Angeles นะครับ ประธานกล่าวถวายราชสดุดี ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ข้าพระพุทธเจ้า นายเจษฎากตะเวทิน กงสุลใหญ่ณนคร Los Angeles พร้อมด้วยทีมประเทศไทยประจำนคร Los Angeles คณะสงฆ์และผู้แทนสมาคม องค์กรและชมรมต่างๆในนคร Los Angeles และมลรัฐต่างๆในเขตอาณา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ และถวายพระพรชัยแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ตลอดเวลาที่ทรงครองราชย์ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรประชาชนชาวไทย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงตรากตรำพระวรกาย ประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีและความมั่นคงของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อันเป็นที่ประจักษ์แซ่ซ้องสรรเสริญทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมกันนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี พระศรีรัตนใจผู้พิทักษ์รักษาสยามรัฐสีมา พร้อมทั้งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ จงพร้อมเพรียงกันอภิบาลบำรุงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสุข ทรงสมบูรณ์ด้วยพระพลานามัย มีพระราชหฤทัยผ่องแผ้วเบิกบาน ทรงเจริญพระชน แผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสำฤทธิ์ทุกเมื่อทุกประการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนาย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีพ้องข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนาย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเปล่งบุญญาสมสง่าบารมีพ้องข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดี มหาราชินี ใช่โย ใช่โย เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลพระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย
โย ชัยโย ชัยโย พระเจริญ
ครับผมก็ดีใจมากนะฮะที่คนไทยได้มา ร่วมกันวันนี้มาแสดง น้ำใจให้กับวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะผมเองก็ขอให้ท่านมีชีวิตยาวยืนไปนานๆเพื่อจะได้อยู่กับพวกเราเนี่ยครับ
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับน่าประทับใจนะครับเป็นโอกาสที่คนไทยเรานะครับแม้จะอยู่ห่างไกลนะครับอยู่กันในต่างประเทศนะครับทุกคนก็ยังมีโอกาสได้มาร่วมกันแสดงความรู้สึกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับของเราครับ
วันนี้สำหรับผมนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับที่ ชุมชนไทยในนคร Los Angeles แล้วก็ในเขตบริเวณที่ใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมงานวันพ่อวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงตอนเย็นก็มาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งภาพอย่างนี้นี่หาโอกาสที่จะดูได้ยากครับและวันนี้ทั้งสภาพอากาศที่ตอนแรกมีการ พยากรณ์กันว่าฝนจะตกทั้งวันตอนช่วงตอนเย็นเนี่ยฝนฟ้าก็เป็นใจให้กับเรานะครับคือฝนไม่ตกเลยท้องฟ้าเปิดดังนั้นภาพต่างๆนานาแล้วก็พลังจิตพลังใจที่ทุกคนมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็คงจะแสดงออกให้เห็นถึง สิ่งดีๆงามที่คนไทยจะมีต่อพ่อหลวงของเราครับ
This is a special occasion and happy to see so many people come out. Weather cooperated, so yeah, it's a very good event. I'm glad that I'm here too.
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าในนามของสภาหอการค้าแห่งแคลิฟอร์เนีย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมไทยปักใต้แห่งแคลิฟอร์เนีย Los Angeles ค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายสุดเสวต เสวตโสพล ผู้จัดการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ประจำสหรัฐอเมริกา ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางกุลปราโมทวรรณเลิศ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน Los Angeles และเหล่าพนักงาน ขอ พระราชทานวโรกาส ถวายพระพรเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ข้าพระพุทธเจ้า นางวนิดาศรีวรม นายกสมาคมพยาบาลไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า สมาคมสื่อมวลชนไทยในสหรัฐอเมริกา
เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา ก็ขอให้พระองค์ท่านมีอายุ ยืนยาว แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดไปค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ชมรมผู้ปกครองโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทย Los Angeles ค่ะ
เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้านายกรจักรศรีวงศ์ นายกสมาคมธรรมศาสตร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ 85 พรรษา ข้าพุทธเจ้าขออวยพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีอายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าธำรงวัฒนคีรี และสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แห่งแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า นายชวพจน์ ตุงสวรรณและนายสง่านาดี กรรมการอำนวยการวัดไทย และคณะกรรมการวัดไทย Los Angeles ขอกราบ ถวายพระพร ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีพลานามัย สมบูรณ์ ยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ